สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ออฟวิดตรงนี้ อุ้ยทำไมมันมัวเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Neo อ่ะตอนนี้เราก็จะมาทำ Vlog หนึ่งวันนะคะ มีวิญญาณเดินผ่านผ่านไปนะคะ ก็ให้ผ่านไปแล้วก็ไม่สนใจเนาะ
วิญญาณเดินผ่านไป
อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะคะ ทุกคนช่วงสงกรานต์ก็อยากให้ทุกคนนะคะอยู่บ้านนะคะ <laughs> ไม่ต้องอยู่นะคะ ออกมาเลยค่ะ ออกมาเลยไม่ต้องไปอยู่มันนะคะ เพราะว่า
เอา
โอ๊ยจะสิมาตาสายสิญอย่างดอกมันบ่เป็น <laughs> มันเป็นเหลิงยาวงามดีสิมาตาสายสิญพะนะ
ไม่หยัง มันโดนแล้ว
อีหยังอ่ะกางเกงในติ
โอ๊ย
<laughs>
ไม่หยัง
ไม่หยังอีนี่ก็เด้อเขาเรียกว่าวิถีเซเลบเนาะ
โอเควิธี
ก็ยังว่าอินฟลูเอนเซอร์แทนหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ Neo ก็กำลังเดินเล่นนะคะ แบบว่า วัดอย่าไม่อย่าไม่คิด อีห่ากูอัดไปเบิร์ดแล้วมันให้ยินเบิร์ดแล้วสาว นี่แหละเมเฟ่บูดาเปิดประตูเลย
Fantastic.
คนเยอะมาก มึงคนเยอะมาก มึงคนเยอะมาก อย่ามา กูบอกว่าอย่ามา
มามาในช่วงที่ไม่ใช่เทศกาล
คนเยอะมากค่ะทุกคน
กลิ่นแปลก
กลิ่นเปล่า นี่นะคะทุกคนคนเยอะมาก ด้วยความที่มันเป็นเทศกาลด้วยแหละ
อืมคนเยอะจริงคนเยอะแบบเยอะมาก ร้อนด้วยแบบขนาดในนี้มีแอร์แล้วกลิ่นก็อับมากเพราะฉะนั้นอย่ามาเทศกาลสงกรานต์เพราะมันเปียก
กว่าจะได้เข้ามา เรากำลังอยู่ที่งานอีเวนต์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องประดับเดือน
เหนื่อยค่ะ
โอเคไหมคะตอนนี้
โอเคค่ะ
โอเคเฮี้ยเลยละอีดอกไม่โอเคแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวฟังจากไหนมาบอก
มาอยู่ในกระเป๋า โอ้ย เป็นยังไง อุ้ยดูแล้วไม่ส้นด่ากูได้นี่
ทุกคนไปกดติดตาม subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ชื่อช่องอะไรก็ไม่รู้
มึงลง
ตอนนี้
เกาหลีเสียเสียเสียงเสียงเลยค่ะ
ตอนนี้ก็คือเราจะเดินทางไปที่รถกันนะคะ
นกบินผ่านด้วยอย่าให้เทคนี้เสียบิน
เอาขึ้นได้ไหมมึง มึงเอาขึ้นได้ไหม
ไม่เห็นอยู่
เดี๋ยวเอา เอาเชี่ย เอา
หลังคาแดงเหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็นถึงแล้ว
ฮะ ติดดิ
แม่นี่
หลังคาแดงเหรอ
อะไรอะ
ฮะ
ถึงคุณถึงคุณมาถึงแล้วพนักงานที่ใส่
ว้า
ที่ไหน
สู
คุณมาถึงแล้ว
ใส่หามาแต่ใส่
สู
มีเบอร์เขาเจ้าบ่
ว้ายช้างเด็กๆดูช้างเลยลูกตื่นเต้นไหม ไปหลอดทองสร้างไปหลอดทองสร้าง
อีเถามึงเอ้ยหนอ
ไปรอดท้องช้าง
แล้วค่อยอ่านเอ้า
เออเออ
เอ้า
ถอดแมสออก อันนี้คือทางยังไม่เมานะ
ยังไม่เมา
อะไรวะ
มาอีไปเพราะเห็นทาง
งาม เห็น
สูเวทไปทัวร์แทน เดี๋ยว ต้องบอกดีหลวงพ่อก่อนไหม หลวงพ่อ
โอ้ยไปก็พวกกูนั่ง เลยแบบ
มามาจากไสกัน
มาจากเอ่อภาคปีแต่ว่า
พูดมามันไกลเด้
มูหลับไปลอยเอ็ดมา
ว่าว่าให้เขาซ้ำ
มูหลับไปลอยเอ็ดมาแล้วก็วนมานี่
อืม
ก็ได้เขา
มีหยังแหน่
อันนี้กินหมูกระทะนะจ๊ะทุกคนก็ อ่ามาเป็นบุฟเฟ่ร้อยเก้าบาท
ร้อยเก้าบาทหรือคนละแบบน้ำแบบสี่สิบแบบมันมันมันดีเว้ย
ซึ่งมันถูกมากเลยนะ ไม่ก็คือตอนนี้ร้านปิดหมดไม่มีร้านไหนเปิด ขี่มาเจอเมื่อกี้นะคะทุกคนก็ เบิ่งว่าผู้ใดล่ำอยู่หั่น พากันเบิ่งเอาอยู่ผู้ใดล่ำอยู่หั่น พากันเบิ่งเด้อ ผู้ใดล่ำอยู่หั่น เออเฮ็ดไป เออ สวย เอออะไรสวยสวย เออสวัสดี เออเฮ็ดฟ้า <laughs> สวยจังผีคือจังผีนี่ล่ะ ให้ถามว่าอีนี่มันสิเมื่อยจะเสียบ่ เออ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราจะมาทำ vlog ตอนนี้อยู่ขอนแก่น ถูกต้องไหม
เอออยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นอยู่โรงเรียนสักอย่างนะคะ <laughs> คือจังอัน <laughs> คือจังอยู่อั่นที่พักพม่าเนี่ยสู อันนี้คือเป็นโรงเรียนแบบ feel โรงเรียนประจำอะไรแบบนี้
ผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองที่จอดรถหน้า
ไม่หยัง อากาศ สภาพอากาศ โอเคอยู่ โอเคอยู่เท่ากับ เท่ากับร้อน เออเห็นไหมพัดลมมันปลิวเองเห็นไหมล่ะเออ
เดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับไม่
นี่หาอะไรกินอยู่นะคะทุกคน แต่ก็ดูอากาศดีนะคะ แต่ว่าของจริงอากาศก็ไม่ได้ดีมาก แนะนำนะคะทุกคน
ถ่ายไงดี
มึงคือตอนเนี้ย มันมี ผลไม้หลายอย่างมาก แล้วรสชาติเหมือนแบบอะไรดองสักอย่าง เหมือนอะไรดอง อุ๊ย ดอก นี่เรามากินข้าวกันนะคะทุกคน อ้าว อ้าว